สวัสดีพร้อมกันไหม
สวัสดีครับอ้นครับ
ปิ่นค่ะ
แดงค่ะ
ครับวันนี้พวกเราจะมาแนะนำวิธีการใช้ค้าขายอย่างไรให้ถูกต้องตามหลัก นะครับทุกคนเราเชื่อว่าในชีวิตจริงและในชีวิตปัจจุบันของทุกคนใช้ค้าขากันถูกต้องนะครับและ จะใช้อย่างไรให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์นั้นก็ รอชมพวกเราเลยนะครับ
บอกไหมไอ้บอกที่หนึ่ง
พูดไง
พูด
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าค้าขาจริงๆแล้วคำนี้เขียนต่างกัน แล้วก็ออกเสียงต่างกัน ตามหลักผันวรรณยุกต์คออะคะเป็นเสียงตรี แต่ ถ้าคออะคะไม้โท ขาเป็นเสียงโทนะคะ โทนเสียงก็มีความแตกต่างกันแล้ว เช่นเดียวกับคำว่าวะหวะของผู้ชายเช่นกันค่ะ
เข้าใจไหม แล้วค่ะใช้ต่างกันยังไงนะคะ ก็คือถ้าให้ออกเสียงพูดทุกคนคงพูดถูกอยู่แล้วนะคะ ว่าประโยคไหนควรใช้คะหรือขาค่ะ แต่ถ้าให้เขียนเชื่อว่าเกินครึ่งก็ต้องสับสนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมาดูเลยค่ะว่าหลักการจำง่ายๆมีอะไรบ้างนะคะคำว่าคะใช้กับประโยคที่ต้องการแสดงเสียงสูงค่ะ อาจเป็นประโยคคำถามหรือเรียกด้วยความสุภาพนะคะ เช่น วันนี้ไปไหนคะ ทางนี้ใช่ไหมคะ ทานได้ไหมคะนะคะ และคำว่าค่ะ ใช้กับประโยคที่ต้องการเสียงต่ำนะคะ อย่างประโยคบอกเล่า ตอบรับ ตอบคำถามนะคะ เช่น สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ทางนี้ค่ะ ไม่ชอบค่ะ ขอทางหน่อยค่ะ เชิญค่ะนะคะ ส่วนคำว่านะคะไม่นะคะ <laughs> นะคะ ใช้กับประโยคบอกเล่านะคะ หรือตอบรับเช่น ขอบคุณมากนะคะ คิดถึงนะคะ ไม่เข้าใจก็บอกนะคะ ไปแล้วนะคะ
เพื่อนๆมีคนไหนมีคำถามจะถามไหมครับ
นะคะภาษา
เจนไม่ยอมพูดต่อ
เอาพูดต่อ
หมายถึงต่อ
ยิ้มหน่อยค่ะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เพื่อนบอกว่ายิ้มหน่อยค่ะกินข้าวหรือยังคะ สวัสดีค่ะ
เขินจังเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบุตรบา มีคำถามอะไรเกี่ยวกับคำว่านะคะ ค่ะ คะไหมคะ พิมพ์มาได้เลยนะ เอาไหม เรามีอะไรมาเสริมไหม เสริมไหม เสริมไหม
ถ้าคำว่าคะจะเป็นเสียงต่ำนะคะ แล้วก็คำว่าค่ะ
ขาเสียงสูง
คำว่าคะเป็นเสียงสูงนะคะ แล้วก็คำว่าค่ะจะเป็นเสียงต่ำนะคะ
รักนะคะเขียนแบบนี้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เขียนถูกแล้วนะคะ ไปแจ้งวัฒนะค่ะ ถูกไหมคำว่านะคะก็มีแค่ไปแจ้งวัฒนะนี่แหละค่ะ พวกพี่ๆน่ารักมากๆ ไม่อยากสอบค่ะ
ไม่อยากตอบค่ะ ถูกไหมคะ
ถูกแล้วค่ะ
ถูกค่ะ
อะไรต่อ สวยไหม ไป
สำหรับวันนี้ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ EP ต่อไปเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็รอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ